พะเยาพบหนอนผีเสื้อลายพรางงูสุดน่ารักบนต้นไม้หน้าบ้านนางจีรอพร งูลวง เลขที่ 164 หมู่ 2 ตำบลแม่สาย อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ซึ่งนานทีจะเห็นหนอนผีเสื้อที่มีลักษณะปรับเปลี่ยนสภาพตัวเอง ให้มีสีกลมกลืนเหมือนต้นไม้ใบไม้กิ่งไม้ต้นไม้ โดยตัวหนอนที่พบมีลักษณะแปลกสีเขียวหัวโตตัวยาวประมาณ2ข้อมือมีหน้าตาคล้ายงูและมีลวดลายคาดระหว่างลำตัวและหัวซึ่งเป็นหนอนผีเสื้อสายพันธุ์ลายพรางงูที่จะพรางตัวเองอยู่บริเวณต้นไม้ ให้กลมกลืนกับสีต้นไม้และลายเหมือนงูเพื่อป้องกันศัตรูมีดวงตาโตอยู่บนหัวหนอนกลมใหญ่เป็นลายของมันไม่ใช่ตาจริงๆทำให้ดูน่ากลัว เพื่อทำให้ผู้ล่าของมันเข้าใจผิด คิดว่ามันเป็นงูหรือสัตว์ที่น่ากลัวที่มองเห็นในแวบแรก ลดโอกาสถูกล่าและทำให้ผู้ล่าตกใจหนีไป สำหรับหนอนผีเสื้อลายพรางงูในปัจจุบันนี้เราจะไม่ค่อยพบเห็นกันแล้วส่วนมากจะพบในบริเวณชายป่าที่อุดมสมบูรณ์และตามเทือกเขาเท่านั้นเนื่องจากในพื้นที่ราบจะถูกสารเคมียาฆ่าแมลงทำลายระบบนิเวศของธรรมชาติเป็นส่วนมากทำให้การขยายพันธุ์ของหนอนผีเสื้อลายพรางงูเริ่มสูญพันธุ์และหาดูได้ยากแล้ว